Dosbox ติดตั้ง Dosbox โปรแกรมจำลองระบบปฏิบัติการ Dos Dos เป็นระบบปฏิบัติการที่เป็นที่นิยมเมื่อหลายปีมาแล้ว โดยในปัจจุบันแทบไม่เห็นการใช้งานโดยทั่วไปแล้ว จะมีให้เห็นบ้างก็เป็นส่วนน้อยที่ยังมีการใช้งาน Dos อยู่ เนื่องจากจำเป็นต้องใช้โปรแกรมที่เคยพัฒนาไว้บน Dos และไม่สะดวกที่จะพัฒนาโปรแกรมขึ้นใหม่เพื่อใช้งานบน Windows Dosbox เป็นโปรแกรมจำลองสภาพแวดล้อมของระบบปฏิบัติการ Dos บน Linux ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถใช้งานโปรแกรมของ dosbox บน Linux ได้ ทำให้เราสามารถนำโปรแกรมเก่าๆ หรือโปรแกรมที่พัฒนาไว้เมื่อนานมาแล้วมาใช้งานได้ ติดตั้ง dosbox พิมพ์คำสั่ง sudo apt-get install dosbox เพื่อติดตั้ง การใช้งาน dosbox การเรียกใช้งานโปรแกรม dosbox ให้พิมพ์คำสั่ง dosbox เมื่อโปรแกรม dosbox ถูกเปิดขึ้นมาแล้ว ตำแหน่งแรกที่เราจะอยู่ในหน้าจอของโปรแกรม dosbox คือ Drive Z ทดลองใช้งานคำสั่งที่ใช้งานใน Dos ตามตัวอย่างจะทดลองใช้งานคำสั่ง dir พิมพ์ dir แล้ว enter เราจะเห็นรายการไฟล์ต่างๆ ปรากฏขึ้นมา คล้ายการใช้งานคำสั่ง ls ใน Linux เราสามารถเมาส์ไดรฟ์ที่อยู่ใน Linux เข้ามาใช้งานใน Dos ได้ โดยใช้คำสั่งเมาส์ พิมพ์คำสั่งเมาส์ ตามด้วยชื่อไดรฟ์ที่ต้องการ ตามด้วย path ที่อยู่ใน Linux โดยในตัวอย่างจะสั่งเมาส์ root directory ไปไว้ยังไดรฟ์ C พิมพ์คำสั่ง mount c slash จากนั้นให้ enter เสร็จแล้วให้ทดลองสลับเข้าไปใช้งานไดรฟ์ C พิมพ์คำสั่ง c colon enter เราจะเข้ามาอยู่ที่ไดรฟ์ C จากนั้นให้ทดลองพิมพ์คำสั่ง dir เราจะพบกับ partition ต่างๆ ที่อยู่ใน root partition การติดตั้งและใช้งาน dosbox ก็มีเพียงเท่านี้ ทดลองนำไปใช้ดูนะครับ